Ghost of Tsushima มีการเพิ่มโหมด มัลติเพลเยอร์อีก สี่ คนด้วยกันนะครับ แล้วก็เพิ่มการเล่นแบบ Raid Mode ครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ อยู่กับอูเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงประเด็นที่เกม Ghost of Tsushima นะครับ ได้ทิ้ง Big Surprise ให้กับเรามากๆเลยนะครับ ผมนี่อยากจะให้เกมว่า The Year เกมกับเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Ghost of Tsushima ยังมีการเพิ่มโหมด มัลติเพลเยอร์อีก สี่ คนเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้คาดหวังเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีการโผล่ออกมานะครับ ซึ่งเราจะเล่นกันจริงๆ ก็คือช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะครับผม ตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโหมด มัลติเพลเยอร์สำหรับคนที่มีแผ่นเกม Ghost of Tsushima อยู่แล้วนะครับ สามารถดาวน์โหลดอัปเกรดเกมนี้ได้ฟรีเลยนะฮะ นี่ใช้ชื่อเต็มๆว่า Ghost of Tsushima Legend นะครับซึ่งจะเป็นโหมด Multiplayer Co-op นะครับ ที่เล่นร่วมกับเพื่อนๆในการต่อสู้กับศัตรูอื่นๆนะครับ ได้ตั้งแต่ สอง คนถึง สี่ คนขึ้นไปเลยนั่นเองนะครับผม โดยนอกจากนี้นะครับ ในการเล่น gameplay เนี่ยก็จะเหมือนกับเป็นการต่อสู้ร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็มีการต่อสู้กับพวกศัตรูทั้งเป็นทหารนะครับ แล้วก็อาจจะมีตัวละครอื่นๆที่ไม่ใช่ทหารนะครับ อาจจะเป็นสัตว์ในตำนานนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่เป็นตามตำนานญี่ปุ่นในเนื้อเรื่องของเกมนะครับ ซึ่งในตัวเกม Multiplayer เนี่ยก็จะมีเนื้อเรื่องเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งจะแยกย่อยกับเนื้อเรื่องของตัวจินซาไคเองด้วยนะครับ ตัวตัวเกมไม่ใช่แค่ว่าจะมีการเล่นเหมือนกับเราจะต้องเป็นตัวละครจินซาไคนะครับ แล้วก็ไปเผชิญหน้ากับพวกศัตรูนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นการตัดเนื้อเรื่องแยกออกไปเลยนะครับ ตัวละครในเนื้อเรื่องหลักเนี่ยจะไม่เกี่ยวข้องกับตัวละครใน multiplayer เลยจะเป็นการแยกกันคล้ายๆกับเกม Monster Hunter นะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีการแบ่งคลาสออกไปเป็น สี่ คลาสด้วยกันอาชีพของตัวละครเนี่ยก็จะมีด้วยกัน สี่ อาชีพนะครับ คือจะมีตัวละครที่ หนึ่ง คือ samurai ครับ เป็นสายซามูไรโดยตรงเลยนะครับ สาย hunter ก็กึ่งกึ่งซามูไรกึ่งกึ่งกับนางนินจานะครับ ronin ก็จะคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นนินจาซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วน assassin เนี่ยก็น่าจะเป็นนินจาแบบเต็มตัวเลยนะครับผม ซึ่งก็จะมีเหมือนกับอาวุธในการใช้ของแต่ละคลาสหรือว่าแต่ละอาชีพเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วก็มีความสามารถที่แตกต่างกันนะครับ บางตัวละครอาจจะมี บางตัวละครอาจจะไม่มีก็เป็นได้ประมาณนี้นะครับและนอกจากนี้นะครับตัวฉากในเกมตัว trailer ที่เราเห็นกันไปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวเกมเนี่ยมีการเปิดตัวระบบ gameplay ที่เล่นกันได้หลายคนด้วยกันนะครับ แล้วก็มีการเชื่อมโยงเส้นทางต่างๆนะครับ แล้วมันไม่ใช่พื้นที่ธรรมดานะครับ ไม่ใช่พื้นที่เหมือนกับเกม Open World แต่ว่าเหมือนกับเป็นการทำฉากขึ้นมานะครับ แล้วก็เหมือนกับให้เราเล่นร่วมกันแล้วก็สู้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่น่าระทึกมากๆเลย เพราะว่าตัวระบบ gameplay ของ Ghost of Tsushima เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไหลลื่นแล้วก็ smooth อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวเกมก็ได้มีการนำเสนอรูปแบบของ gameplay ที่น่าสนใจ แล้วก็มี skill พิเศษต่างๆ ที่เหมือนกับว่าเรายังไม่เคยเห็นมาก่อนนั่นเองนะครับผม แต่ความพิเศษของมันก็คือว่ามันจะเป็นในเรื่องที่มีการแยกย่อยออกมาจากเนื้อเรื่องหลักนะครับ เท่ากับว่ามันจะเป็นการดำเนินรอยตามตำนานนิยายพื้นบ้านของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันก็จะมีเหมือนกับการใช้เวทมนต์ การใช้ skill ต่างๆ ที่อาจจะมีการใช้พลังที่เหนือจินตนาการออกมาด้วยนะครับ เท่ากับว่าตัวละครเราก็จะมี skill พิเศษนั่นเองนะครับผมสามารถใช้พลังพิเศษได้นะครับแต่นอกจากนี้นะครับตัวโหมดของเกม Ghost of Tsushima Legend นะครับไม่ใช่มีแค่ว่าโอเคมีเนื้อเรื่องของตัวละคร หลักของเรานะครับที่เราจะได้เล่นเหมือนกับเกม จี ที เอ Online นะครับแต่ว่ายังมีการเพิ่มโหมด Survival Mission นะครับ Survival Mission เนี่ยเหมือนกับเป็นโหมดที่เราจะต้องกำจัดศัตรูที่จะมากันถาโถมมากๆครับในแต่ละ wave นะครับเราก็ทำการจัดการศัตรูเพื่อทำลายสถิตินั่นเองนะครับผมซึ่งมันจะเป็นระบบที่ดีมากๆเลยสำหรับการที่เราจะได้เล่นร่วมกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดอีกโหมดนึงก็คือโหมด Raid Mode นะครับเจ้าตัว Raid Mode เนี่ยก็จะเป็นโหมดที่โหดหินสำหรับคนที่เล่น สี่ คนโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีศัตรูที่ถาโถมเข้ามาต่อสู้กับเรานะครับแล้วก็อาจจะมีบอสเพิ่มเติมออกมาอีกด้วยนะครับซึ่งผมคาดหวังว่าจะมีบอสที่ไม่ใช่ตัวละครคนนะครับอาจจะมีแบบสัตว์ในตำนานเหมือนเกม Sekiro อย่างเงี้ยอาจจะมีแบบตัวละครที่ตัวใหญ่อะไรเงี้ยอาจจะหวังหวังว่าอย่างนั้นอยู่นะครับผมก็มันเป็นอีก gameplay ที่น่าสนใจอยู่นะครับในส่วนของตัว map เนี่ยเท่าที่ดูนะครับก็เหมือนกับเป็นการ redesign จากตัวเกม multi เอ่อตัว single play อยู่นะครับแต่ว่ามันจะมีฉากแบบ tower หอคอยที่เหมือนกับเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าเราจะต้องไปทำอะไรกันแน่นะครับผมในส่วนของตัว Ghost of Tsushima Legend นะครับซึ่งมันจะเป็นในเรื่องที่ค่อนข้างที่จะน่าสนใจอยู่นะครับผมสำหรับตัวเกมที่คล้ายๆกับเหมือนกับเราจะลงไปในนรกอะไรสักอย่างนะครับซึ่งมันก็จะมีเหมือนกับอุกกาบาตหรือว่ามีอะไรสักอย่างเนี่ยบุกเข้ามาในเกาะซูชิมะนะครับผมซึ่งก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นไอรูปแบบไหนนะครับซึ่งผมก็ดูบรรยากาศเกมก็คล้ายๆกับนีฮงภาคสองอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องมารอดูกันนะครับสำหรับตัวเกม Ghost of Tsushima นะครับว่าจะมีอัปเดตอะไรอีกนะครับสำหรับตัว trailer ก็ออกมาได้น่าเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ Ghost of Tsushima Legend นะครับเป็นเกมที่จะให้เราสามารถเล่นฟรีได้นะครับสำหรับคนที่มีเกม Ghost of Tsushima อยู่แล้วนะครับเขาจะอัปเกรดให้ฟรีเลยนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะใช้ตัว PlayStation Plus อย่างเดียวนะครับในการเล่นนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเกรดเกม Ghost of Tsushima ที่ผมได้มีการแชร์เพื่อได้ฟังกันว่ามันจะมีเนื้อเรื่องมีโหมด gameplay แล้วก็มีระบบต่างๆประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นเกมที่เล่นกันตั้งแต่ สอง คนถึง สี่ คนขึ้นไปนะครับแล้วก็ตัวเกมจะมีโหมดเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับที่จะแยกย่อยจากเนื้อเรื่องหลักที่เราเล่นกันไปจบแล้วนั่นเองนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้ครับผมส่วนตัวเกม Ghost of Tsushima ก็มาจำหน่ายแล้วนะครับผมมีเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะก็ลองไปดูกันได้ครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากกดติดตามทาง YouTube Channel ของเราผ่านกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับสำหรับการอัปเกรดเกมอื่นๆนั่นเองนะฮะฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ฝากกดแชร์ด้วยละกันนะครับและไงก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามา support ของเรานะครับผมก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ